คุณคงรู้จักเกาหลีเหนือประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องเผด็จการและแตกต่างจากเกาหลีใต้อย่างสิ้นเชิงและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของเกาหลีเหนือที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบ ความขัดแย้งระหว่างเหนือใต้ เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองจบลงเมื่อเกาหลีนั้นเป็นอิสระจากญี่ปุ่นทำให้ทั้งสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาได้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากกับประเทศเกาหลีด้านโซเวียตสนับสนุนให้มีการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ในขณะที่ทางอเมริกาสนับสนุนให้ปกครองแบบประชาธิปไตยและด้วยความที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้จึงทำให้ในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ได้มีการแบ่งประเทศเกาหลีเป็นสองส่วนด้วยการใช้เส้นขนานที่สามสิบแปดเป็นตัวแบ่งจากนั้นก็ยังคงมีความวุ่นวายอยู่เรื่อยๆอย่างในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ก็ได้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสงครามเกาหลีขึ้นเนื่องจากเกาหลีเหนือนั้นต้องการรวมประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวพวกเขาจึงได้ส่งกองทัพเข้าไปที่เกาหลีใต้โดยได้รับการสนับสนุนจากโซเวียตและจีนแต่ทางฝากฝั่งของเกาหลีใต้นั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาและสหประชาชาติโดยสงครามนี้ยืดเยื้อนานถึงสามปีมีผู้เสียชีวิตนับล้านคนจนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าห้าสาม ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการทำข้อตกลงสงบศึกกันซึ่งในปัจจุบันหากมองในแง่ของเชิงเทคนิคแล้วทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ยังคงอยู่ในภาวะสงครามกันอยู่เพราะพวกเขามีเพียงแค่ข้อตกลงสงบศึกและยังไม่มีการประกาศยุติสงครามอย่างเป็นทางการ อันดับที่เก้า NADA คุณน่าจะคุ้นเคยกับองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาของสหรัฐอเมริกาแล้วคุณทราบไหมครับว่าทางเกาหลีเหนือเองก็มีอะไรที่คล้ายกันนี้เหมือนกันและนั่นก็คือ NADA ที่เพิ่งมีการก่อตั้งขึ้นมาในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาและสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจไม่ใช่เพียงแค่ชื่อที่คล้ายกับนาซาแต่ตัวของโลโก้เองก็คล้ายคลึงกันอย่างมากเช่นเดียวกันโดยที่ทางเกาหลีเหนือได้กล่าวว่าวงแหวนที่อยู่ในโลโก้ของพวกเขานั้นเป็นการสื่อความหมายถึงดาวเทียมและดาวทั้งเจ็ดดวงก็คือกลุ่มดาวหมีใหญ่ที่สื่อถึงความตั้งใจในการพัฒนาวงการอวกาศของอดีตผู้นำอย่างคิมอิลซองและคิมจองอิลและนอกจากนี้ผู้คนก็มักจะแซวกันว่าคำว่า NADA ในภาษาสเปนนั้นมันแปลว่า nothing หรือไม่มีอะไรนั่นเอง อันดับที่แปดใหญ่ที่สุดในโลก หลายคนอาจจะคิดว่าประเทศเกาหลีเหนือนั้นมีแต่ความล้าหลังและไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นที่สุดในโลกแต่ทว่าคุณกำลังคิดผิดเพราะอย่างน้อยพวกเขาก็มีหนึ่งสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกและนั่นก็คือสนามกีฬาลึงนาโดหนึ่งพฤษภาคมที่มันขึ้นชื่อว่าเป็นสเตเดียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยพิจารณาจากความจุของสเตเดียมซึ่งมันสามารถจุคนได้มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนในขณะที่อันดับที่สองอย่างมิชิแกนสเตเดียมนั้นสามารถจุคนได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกสิบห้า คน อันดับที่เจ็ดปฏิทินเกาหลีเหนือ ปฏิทินเกาหลีเหนือหรือปฏิทินชูเชนั้นเป็นปฏิทินที่แตกต่างไปจากที่อื่นบนโลกและมีใช้งานแค่เฉพาะในเกาหลีเหนือเท่านั้นซึ่งเจ้าปฏิทินที่ว่านี้เริ่มต้นนับวันแรกตามวันเกิดของผู้นำคนแรกอย่างนายคิมอิลซองนั่นคือวันที่ สิบห้า เมษายนปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง และเมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกันอย่างเช่นปีนี้เป็นปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะที่ปีตามปฏิทินชูเชนั้นเพิ่งจะเป็นปีที่หนึ่งร้อยเก้านั่นเอง อันดับที่ หก ไม่จ่าย นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวจากเกาหลีเหนือที่ได้สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับประเทศสวีเดน โดยที่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ที่เป็นช่วงเวลาที่หลายประเทศจับตามองเกาหลีเหนือว่าน่าจะเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจกำลังเติบโตและน่าลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรม และด้วยเหตุนี้เองนายคิมอิลซองผู้นำของเกาหลีเหนือในเวลานั้นได้ทำการสั่งซื้อเครื่องจักรต่างๆและรถวอลโว่ หนึ่งสี่สี่ ซีดานเป็นจำนวนมากถึง หนึ่งพัน คันคิดเป็นมูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐในเวลานั้นแต่ทว่าเมื่อถึงกำหนดที่ต้องจ่ายเงินทางเกาหลีเหนือกลับไม่ยอมจ่ายแม้แต่นิดเดียวซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่จ่ายจนหนี้ก้อนนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมหาศาลตามกาลเวลาจนเกือบเกือบ สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเข้าไปแล้วซึ่งเจ้ารถวอลโว่เหล่านี้ปัจจุบันนี้พวกเขาก็ยังคงใช้งานมันอยู่และบำรุงรักษามันเป็นอย่างดี อันดับที่ ห้า แหล่งขุมทรัพย์ ในขณะที่ประเทศอื่นเปิดโอกาสให้มีการใช้ทรัพยากรต่างๆในทางอุตสาหกรรมแต่ทางเกาหลีเหนือนั้นกลับเป็นอะไรที่แตกต่างกันออกไปแม้จะมีการนำเอาทรัพยากรของประเทศออกมาใช้อยู่บ้างแต่นั่นก็เพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนั่นจึงทำให้มีการประเมินมูลค่าของทรัพยากรต่างๆที่ยังไม่ถูกนำมาใช้ในเกาหลีเหนือซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็เป็นแร่ธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นแร่เหล็กทองแดงทองคำสังกะสีและแร่หายากต่างๆอีกมากมายที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในอุตสาหกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอุตสาหกรรมไฮเทคซึ่งจากการประเมินก็พบว่ามูลค่าของแร่ธาตุเหล่านี้น่าจะมีมูลค่าอยู่ราวๆ หกถึงสิบ ล้านล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยสิบห้า ล้านล้านบาท อันดับที่สี่กำลังทหาร เมื่อเราพูดถึงเกาหลีเหนือหนึ่งสิ่งที่หลายคนสนใจก็คือพวกเขามีกำลังทหารเท่าไหร่กันแน่ซึ่งในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาทางเว็บไซต์ global firepower dot com ได้ทำการประเมินกำลังทหารของแต่ละประเทศโดยพิจารณาตามจำนวนทหารที่พร้อมรบและผลก็ปรากฏว่าประเทศที่มีกำลังทหารมากที่สุดอันดับที่หนึ่งก็คือจีนประมาณ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น นายอันดับที่สองอินเดีย หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น นายอันดับที่สามสหรัฐอเมริกา หนึ่งล้านสี่แสน นายอันดับที่สี่เกาหลีเหนือ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น นายอันดับที่ห้ารัสเซีย หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น นายและในส่วนของประเทศไทยนั้นก็รั้งตำแหน่งอยู่ในอันดับที่สิบสี่ประมาณ สามแสนหกหมื่น นายนั่นเอง อันดับที่สามการเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งของเกาหลีเหนือนั้นเมื่อประชาชนมีอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปพวกเขาก็จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเพื่อเลือกผู้นำสูงสุดของประเทศตัวเองแต่ทว่าสิ่งที่แตกต่างไปจากประเทศอื่นคือการที่มีชื่อให้พวกเขาเลือกเพียงชื่อเดียวซึ่งประชาชนก็สามารถลงคะแนนด้วยการกาลงไปหรือไม่ก็เลือกที่จะไม่ออกเสียงก็ได้แต่ก็คงแทบไม่มีใครกล้าทำแบบนั้นจนทำให้ชาวโลกมองว่าการเลือกตั้งแบบนี้มันรู้ผลตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งอยู่แล้วแต่ถึงอย่างนั้นในทางทฤษฎีหากสุดท้ายแล้วประชาชนเลือกที่จะไม่ลงคะแนนมากกว่าหรือพูดง่ายๆว่าผู้ลงสมัครเลือกตั้งนั้นพ่ายแพ้ก็จะมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ภายในไม่กี่อาทิตย์ต่อมาและจะมีการเสนอชื่อใหม่มาให้ประชาชนเลือกเช่นกันแต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากอยู่ดี อันดับที่สองฉลองวันเกิด เป็นธรรมดาที่เราจะมีการจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดแต่ในประเทศเกาหลีเหนือนั้นเรื่องนี้กลับมีข้อห้ามบางอย่างนั่นคือห้ามไม่ให้มีการจัดงานเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดในวันที่แปดกรกฎาคมและวันที่สิบเจ็ดธันวาคมของทุกปีเนื่องจากเป็นวันเสียชีวิตของอดีตผู้นำอย่างในคิมอิลซองและในคิมจองอิลนั่นเอง อันดับที่หนึ่งความมั่งคั่งของท่านผู้นำ หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าท่านผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนืออย่างนาย kim jong un นั้นตัวเขามีความมั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหนซึ่งเราต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วข้อมูลเหล่านี้เป็นอะไรที่เข้าถึงได้ค่อนข้างยากทำให้สื่อหรือสำนักวิจัยต่างๆสามารถทำได้เพียงแค่การประเมินเท่านั้นซึ่งจากการประเมินความมั่งคั่งสุทธิของผู้นำ kim jong un ในปี สองพันสิบเก้า นั้นตัวเขาน่าจะมีความมั่งคั่งราวๆ ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ ล้านถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท